มาแล้วนะครับคุณผู้ชมรถสวยรถถูกรถดีต้องที่นี่เลยนะครับบริษัททอโต้เท่านั้น Camry นะฮะคันนี้นะ สองจุดสี่ รุ่น V ปี สองพันเจ็ด สีเดิมทั้งคันนะครับผมคันนี้เสนอขายเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมซื้อสดรับรถกลับได้เลยนะฮะสภาพสวยพร้อมใช้แค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูรับชมในคลิปเต็มต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับที่ปรึกษาทางด้านการขายนะฮะบริษัททอโต้มีรถสวยมาแนะนำอีกแล้วหนึ่งคันนะครับก็คือคันนี้เลยนะฮะสุดหล่อของเรา Toyota Camry นะครับผม สองจุดสี่ รุ่น V นะฮะเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับผมปี สองพันเจ็ด นะฮะสีเดิมเลยทั้งคันนะครับพี่ๆนะสภาพสวยกริบนะครับรถเจ้าของใช้ตลอดนะครับคันนี้วิ่งใช้งานได้ปกติเลยนะฮะเลขไมล์ สามแสน โลกับรถปี สองพันเจ็ด ก็สมเหตุสมผลไม่เคยติดแก๊สนะครับผมประวัติดีประวัติศูนย์แน่นอนคันนี้นะฮะ เลขทะเบียน สามหกหกสี่นะครับกรุงเทพมหานครพี่ๆท่านไหนสนใจอยู่นะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยไฟนงไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมขัดให้ใหม่นะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวล้างสปาให้นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสภาพแรกเข้าจริงๆนะฮะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยแต่เดี๋ยวให้ดูสภาพเลยนะครับว่าเดิมๆมาเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับเป็นรถที่ลูกค้านำมาเทิร์นนะครับพี่ๆนะคันนี้นะต้องบอกเลยว่า สภาพนี้ลูกค้าเนี่ยใช้ขี่ใช้ขับทุกวันนะครับไม่มีปัญหาใดๆกวนใจแน่นอนนะครับกระจงกระจังด้านหน้าได้สีโครเมียมแบบนี้เลยสวยๆกันชงกันชนสวยๆแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนติดมาให้นะครับสองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็ไฟนะครับตรงนี้แตกร้าวนิดนึงนะฮะ ตรงไหนมีตำหนิผมแจ้งหมดนะครับไฟตัดหมอกนะจะแตก กระจกแตกข้างนี้นะครับผม ก็สภาพกับราคาตัวรถนะผมบอกได้เลยว่าสมเหตุสมผล หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน จากปกตินะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมลดให้พิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับพี่ๆนะใครจะมาจบสดนะฮะติดต่อหาผมด่วนเลย ศูนย์หกสี่ แปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ด นะครับเนี่ยสองฝั่งซ้ายฝาสวยกันสวยมากนะครับ รอยต่อตัวรถแนบสนิท สีเดิมๆบางๆนะครับผมเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะฮะแม็กอลลอยขนาดใหญ่นะครับผมขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะยางรัดมาเป็น สองหนึ่งห้า นะครับทับ ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นิ้ว ยางปี ยี่สิบสาม ยางฮันเดอร์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อโช้คอัพเดิมนะครับ สภาพใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับพี่ๆสำหรับ Camry คันนี้เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างตัวรถก่อนละกันว่าสวยเนียนขนาดไหนนะครับนี่กับ Camry นะรถหรูผู้บริหารปี สองพันเจ็ด นะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้นะฮะเบรก เอ บี เอส นะครับเอาไปเอาไปจอดเอาไปเก็บสะสมเอาไปขับใช้งานได้เลยคันนี้บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับ สภาพคุ้มแน่นอนนะฮะกระจกนะครับผมติดฟิล์มให้แล้วรอบคันภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้ กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะครับคันนี้มีม่านให้รอบคัน มือเปิดประตูได้สีโครเมียมนะครับผมนี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะพี่ๆนะรถสภาพแรกเข้าเลยนะครับ ภายในนะฮะได้สีเบจแบบนี้นะครับภายในก็กริปอยู่นะนะฮะเป็นลายไม้นะครับแผงประตูแผงประตูนะฮะตกแต่งมาลายไม้สวยงามนะฮะเดี๋ยวล้างขัดสีให้นะครับ ผนังนะครับแผงประตูบุหนังบุนุ่มมาสีครีมสีเบจนะครับน็อตยึดนะฮะ ไม่เคยขันไม่เคยถอด นะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมานะครับพี่ๆผมรับประกันให้ได้ สครับเพจนะครับตรงพื้นปั๊มแคมรี่มาแบบนี้มีร่องรอยบ้างการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ผมรับประกันให้ตัวโครงสร้างเนี่ยพี่ๆดูน็อตยึดเสาบีนะไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยสติ๊กเกอร์นะครับอยู่เดิมครบแท้แผ่นเพจเลเบลนะครับอยู่ครบผลิตเดือนมีนาปี สองพันเจ็ด นะครับแผ่นเพจเดิมแท้ตรงกันกับในสำเนาหน้าเล่ม นะครับเล่มมีพร้อมโอนนะครับคันนี้นะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ซื้อสดจัดมาได้เลยเนี่ยสปอตเม็ดอาร์คไม่มีทำนะพี่ๆนะอันนี้คือสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับ รถสวยมากนะฮะโครงสร้างดีที่ผมนะครับถึงจะเป็นรถ turn ของลูกค้านะครับผมก็คัดคุณภาพเหมือนกันถ้ารถมีประวัติชนหนักมาพลิกคว่ำมาผมไม่รับแน่นอนนะครับคันนี้ประวัติสวยรถโครงสร้างดีนะออปชั่นภายในยังใช้ได้ยาวนะครับ ตัวเบาะหุ้มหนังด้วยสวยๆแบบนี้เดี๋ยวรายละเอียดตัวเบาะตัวออปชั่นนะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะขออนุญาตพาชมนะครับในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะ แผงประตูเดิมๆนะครับผมมาพร้อมที่เขี่ยบุหรี่ด้านข้างนี่ ถอดทำความสะอาดได้นะครับ นี่นะกระจกออโต้ทุกบานนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะฮะ สปอตเม็ดอาร์คนะครับเดิมแท้นะไม่เคยทำนะครับหน้าหลังเลยไม่เคยทำเลยนะครับรอยเคียงรอยคีบ robot ยังอยู่นะฮะด้านหลังนะครับมีแผงแอร์มาให้ด้วยนะครับ ผู้โดยสารแถวสองนะครับไม่มีร้อนแน่นอนกระเป๋าจิงโจ้มีให้ ด้านบนได้เป็นสีเบจนะครับเบาะด้านหลังเป็นหนังนุ่มๆนะมีที่วางแขนพักศอกไปให้พร้อมกับมีที่วางแก้วน้ำนะครับเป็นลายไม้นะ สวยๆแบบนี้พี่ๆ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น นี่ม่านมีให้นะครับม่านหลังมีให้ ไฟด้านหลังไฟส่องหนังสือนะครับมีครบหมดเลยนะฮะนี่รถหรูนะ พื้นที่นะครับผู้โดยสารแถวสองเนี่ยค่อนข้างกว้างนะผมขายเนี่ยครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่น มันแทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยเดี๋ยวผมล้างสปาขัดสีให้สวยแน่นอนนะครับขายตามสภาพนะครับพี่ๆนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ล้างสปาขัดสีภาษีพรบต่อให้นะครับผมราคานี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วนะครับผมรีบเลยนะใครสนใจอยู่สำหรับ Camry นะฮะนี่ด้านหลังสวยๆนะฮะเซ็นเซอร์ถอยกล้องถอยมีให้ครบไฟนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะทั้งสองข้างมีระบบนะครับการลื่นการถลาย วี เอส ซี นะครับควบคุมการทรงตัวของตัวรถให้ด้วยนะฮะ สองจุดสี่ รุ่น V เบนซินล้วนนะครับ อ่ะฝาท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้นะครับ <coughs> ฝาท้ายจะเปิดด้านล่างตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันด้านท้าย พื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะสำหรับ Camry นะ ใหญ่มากนะครับยางอะไหล่แม่แรงบางบางท่านถามว่ามีให้ไหมนะครับ มีครบนะนะฮะ เนี่ยยางอะไหล่ครบนะครับแม่แรงครบนะฮะ ซีลทำมะพร้าวนะครับสีเดิมโรงงานเลย นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ล้อไหล่อยู่ครบนะฮะ ใช้งานกันได้ยาวๆพี่โครงสร้างดีลำโพงมีให้ด้านหลังสองดอกนะครับเครื่องเสียงดีมากนะฮะ รางน้ำเม็ดสปอตพวกนี้นะครับไม่เคยแต่งไม่เคยแต้มนะครับเนี่ย น็อตยึดฝาท้ายเดิมๆนะครับพี่ๆนะ น็อตยึดฝาท้ายเดิมไล่ฝ้าไฟเบรกโดยสารติดครบปกตินะครับ โครงสร้างอ่ะสวยแล้วนะฮะผมบอกได้เลยโครงสร้างสวยแล้วไฟท้ายนะครับเดิมแท้ไทยโคยโตะมีกล้องถอยมาให้นะฮะ สวยๆแบบนี้พี่ๆในราคาเบาๆไม่ถึง สองแสน นะครับได้แคมรี่รถหรูไปขับผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะฮะ นี่นะฮะสภาพซ้ายขวาสองฝั่งนะครับสวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง นะฮะแผงประตูแผงประตูคมกริบนะครับ อ่ะมาดูกันน็อตซอกประตูกันนะครับ ฝั่งคนขับนะน็อตซอกประตูสวยๆแบบนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับ สครับเพจพื้นนะฮะปั๊มแคมรี่เดิมแท้สวยเลยนะครับเติมลมยางมาจากบีควิกมาแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับนี่ น็อตยึดนะฮะกรประตูนี่สวยๆแบบนี้เบอร์สิบเอ็ดนะฮะ ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยขันนะครับ สปอร์ตเป็นอาร์คเดิมเลยนะฮะพี่นะ สวยมากรถปี สองพันเจ็ด แต่สภาพยังเนี้ยบอยู่เลยนะครับ อ่ะเรามาดูปุ่มการควบคุมกันบ้าง กระจกออโต้ได้ทุกบานนะครับสี่ สี่บานออโต้ได้ทุกบาน central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีให้ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยปรับพับไฟฟ้า มีพิงหลังมาให้นะครับมีเรื่องของ Memory Seat นะครับจดจำที่นั่งฝั่งคนขับได้นะครับนี่ Memory Seat นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวแจ้งเตือนการชนปิดเปิดได้กระจกปรับออโต้ได้นะครับ แล้วก็ เอ เอฟ เอส Off Off On มีให้นะฮะคันนี้ประวัตินี่เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับประวัตินี้เห็นแน่นอนนะครับพี่ๆนะไม่ต้องกลัว นะฮะ เจ้าของดูแลดีมากนะครับเอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวๆนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกัน นะ พวงมาลัยนะครับได้เป็น multifunction มี cruise control นะครับ กุญแจจะได้เป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับมีปุ่ม Push Start นะฮะนี่อยู่ทางด้าน ซ้ายมือ เหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลยนะครับ หน้าจอสี ที เอฟ ที ก็จะติดบอกแบบนี้นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลเลขไมล์ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะฮะแล้วก็มาตรวัดเรืองแสง เรือนไมล์ติดครบปกติ พวงมาลัยลายไม้มีลอกบ้างตามการใช้งานเนาะนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสั่งการด้วยเสียงนะครับ cruise control ยังใช้ได้ นะฮะทุกอย่างใช้ได้ปกติหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอเดิมนะ นะฮะมี navigator มาให้มีกล้องถอยมาให้นะครับ กล้องถอยก็ยังใช้ได้ปกตินะครับอันนี้คือจอเดิมติดรถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ Bluetooth Display เอ็ม พี สาม Map เล่นได้ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับผม Dual Channel แยกปรับซ้ายขวา นะฮะนี่สวยๆแบบนี้นะครับอาจจะต้องไปเก็บ ในเรื่องของแอร์นะฮะน้ำยาแอร์น่าจะหมดแล้วนะครับแล้วตัวเบาะนะครับเป็นเบาะเย็นนะนะฮะ ตัวเบาะได้เบาะเย็น ปรับได้นะครับปรับความเย็นของตัวเบาะได้ ม่านหลังปรับได้เป็นปุ่มไฟฟ้านะครับ นี่ แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่นะครับที่จุดบุหรี่ให้นะครับเป็นลายไม้คอนโซลด้านล่าง ลายไม้แบบนี้สวยๆนะฮะมีที่วางแก้วให้ หัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีนะครับอาจจะต้องไปเก็บงานเองนะพี่ๆเพราะราคานี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าหายากนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มีช่องชาร์จให้นะครับที่วางแขนพักศอกนะฮะมีสองชั้น นะครับ ใช้งานได้ดีเป็นหนังนะครับเล่มพร้อมโอน เล่มมีคู่มือการใช้งานมีนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยๆนี่คู่มือการใช้รถ Camry นะฮะ กระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับผมนี่สภาพวิ้งเลยนะ นะฮะด้านบนสวยมากนะครับไฟยังติดครบปกติทุกดวง นะครับมีที่เก็บแว่นให้ด้วย สวยๆแบบนี้ในราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยนะฮะช่วงลงช่วงล่างยังดีอยู่นะครับผมบอกได้เลยน้ำมันของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ผมลายเบามากนะฮะ ใครที่สนใจอยู่นะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ละกันนะครับผม ก็ ถือว่ายังใช้งานขับได้ปกตินะครับในราคานี้นะได้ Camry ไปขับรถหรูไปขับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า นะฮะพี่ๆนะว่า ห้องเครื่องคันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะฮะคันนี้คือสภาพคือ แรกเข้าเลยนะครับ ไปกันแบบเรียวๆนะฮะพี่ๆนะ ไม่มีตัดต่อแต่อย่างใด อ่ะตัวเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับสิบหก วาล์วนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินล้วนนะฮะเครื่องยนต์นะครับฝาโครงฝาเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยเครื่องยนต์แน่นๆนะฮะ โช้คอัพนี้อาจจะต้องไปทำนะโช้คอัพตัวฝากระโปรงนะครับ เพราะว่าโช้คอัพเริ่มเสื่อมแล้วอาจจะต้องไปทำเก็บเองนะครับผมนี่ขายตามสภาพเลยพี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะแต่ยังขับได้ดีนะครับโครงสร้างคาน body นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมานะฮะราคานี้จบๆเลยแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยโช้คองโช้คอัพนะครับราคาต่อรองได้นะฮะใครสนใจนะรีบเลยนะครับฝาโปร่งเดิมแท้นะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยขัดนะฮะสติ๊กเกอร์ฝาโปร่งเดิมๆนะครับ สวยมากนะฮะห้องเครื่องยนต์เดินเงียบๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับแคปรูปไว้เลยนะฮะแล้วก็ส่ง รูปนะครับส่งภาพมาได้เลยนะฮะ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ